สวัสดีค่ะ อุ้ยไม่สวัสดีดีกว่าวันนี้ อันยองค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับน้อง Mayy R นะคะ ได้ที่ ATH Channel ทาง YouTube นะคะ ที่วันนี้เนี่ยมา say อันยองกับทุกคนนะคะ เพราะว่าวันนี้เมย์จะพาทุกคนมาทำผมดังโง่สไตล์เกาหลีที่เขาฮิตๆกันนะคะ จะเป็นทรงผม Bun น่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งทรงผมเนี่ยทำได้ไม่ยากทุกคนเห็นกันบ่อยใช่ไหมโอเคเดี๋ยววันนี้เมย์พาทุกคนมาทำแล้วค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนี่เริ่มจากที่เมย์นะคะสระผมแล้วนะคะทุกคนด้วย Toni and Guy for Fine Hair ตัวนี้นะคะ เห็นผมผิวสลวยแบบนี้แล้วใช่ไหม หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเมย์จะเตรียมความพร้อมแล้วก็บำรุงผมก่อนนะคะ ด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Toni and Guy นะคะ Casual Radiating Tropical Elixir นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นเหมือนแบบเซรั่ม oil บำรุงผมที่มีส่วนผสมของเหมือน ยู วี filter นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยปกป้องเส้นผมเรานะคะ จากแสงแดดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องบินลัดฟ้าไปเกาหลีไงทุกคน เดี๋ยวผมเราโดนแสงแดดแล้วแบบผมเสียแล้วแบบโอปป้าเห็นปลายผมแบบเสียเนี่ยไม่ได้นะคะ เดี๋ยวโอปป้าไม่หลงรักเราอะไรอย่างงี้ โอเค หลังจากที่ลงที่บริเวณปลายผมแบบนี้แล้วนะคะ ก็ต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มทำทรงผมดังโงะกันเลยค่ะ อ่าขั้นตอนแรกนะคะ เมย์จะเลือกผมมาบริเวณตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเป็นการแบบว่าติดกิฟไว้ทำให้มันดูแบบดูพองๆนะ หมุนทวิสต์ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะ แล้วก็เดี๋ยวติดกิฟไว้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็ค่อยๆรวบผมจากด้านข้างขึ้นมาอย่างนี้ค่ะเมย์จะใช้วิธีแบบว่าใช้มือเนี่ยสางเลยนะคะ เพราะว่าเกาหลีเนี่ยนะคะเขาก็จะเน้นเป็นสไตล์แบบเหมือนไม่ได้ตั้งใจมัดผมมากใช่ไหมจะเป็นแบบดูยุ่งๆดูแบบดูไม่ได้เรียบมากอะนะคะ นี่แล้วก็รวบผมขึ้นมาเลยค่ะ รวบมาไว้นะคะ บริเวณแบบว่าสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะทำดังโง่หรือบันให้อยู่บริเวณกลางหัวค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้ยางมัดผมรัดเลยค่ะจะแอบแบบดึงไรผมนะคะ ลงมานิดนึง ให้ดูแบบอุ๊ยผมหลุดเป็นธรรมชาติอีกแล้วนะคะ โอป้าเห็นก็อาจจะแบบเกิดการหวั่นไหวได้ ไม่ใช่แผ่นดินไหวนะคะหวั่นไหวค่ะหวั่นไหว เราก็มัดเลยนะคะ มัดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวระหว่างที่นี้นะคะเมย์จะจัดผมให้มันดูหลุดลุ่ยอีกแล้วค่ะ ดูแบบไม่ได้ตั้งใจมัดอีกแล้วว่าดูเซอร์เซอร์ดูเป็นผู้หญิงเซอร์เซอร์นะโอป้าอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะก็จะเอาอ้อมแบบนี้นะคะ อ่า ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้กิฟหนีบเลยค่ะ อ่านี่นะคะก็จะได้เป็น Bun น่ารักน่ารักนะคะ อยู่บนหัวแบบนี้แล้วเมย์ก็จะใช้หวีเนี่ยนะคะ ดึงให้ผมมันแบบดูหลุดๆออกมานิดนึงอ่ะดูให้มันดูพองๆออกมาค่ะ แค่นี้นะคะก็เสร็จแล้วค่ะ อ่านะคะแล้วเมย์ก็จะใช้ตัว Tresemme Extra Hold Salon Finish Hair Spray นะคะในการเซตทรงผมให้อยู่ทรงนะคะแบบว่าเราไปดิ้นในคอนเสิร์ตเนี่ยจะได้แบบ ผมจะได้ไม่หลุดนะคะ นี่นะคะ แค่นี้นะคะก็จะได้เป็นทรงผมมัดจุกแบบ Bun น่ารักน่ารักสไตล์เกาหลีแล้วนะคะ เอาไว้มัดใจอุปป้าที่คอนเสิร์ตนะคะ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ATH Channel ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดนะคะ ติดตามคลิปวิดีโอเด็ดๆ อัปเดตเทรนด์ทรงผมกับ Mayy R ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เมย์ต้องขอตัวแบบไปดูคอนเสิร์ตไปหาโอป้าก่อนนะคะ วันนี้เมย์ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ